ลือ ดาราสาวตัวท็อปหมดสัญญาช่อง3แล้วหลังไร้เงาไม่เข้าร่วมงานบอล ผ่านพ้นไปอย่างอิ่มสุขสำหรับงานบอลช่อง3ฉลองครบรอบ 53 ปีจัดขึ้นที่สนามกีฬาธรรมศาสตร์รังสิต แน่นอนว่ามีเหล่าดาราคนบันเทิงเข้าร่วมงานทั้งช่อง และถึงแม้ว่างานบอลจะผ่านพ้นมาแล้วแต่ล่าสุดวันที่ 29 มีนาคม มีแฟนคลับเหตุถามกันมากมายว่า ไม่เห็นน้ำตาลพิจักขณาในงานบอลปกติเธอจะเข้าร่วมทุกปี และได้คำตอบแล้วว่าสาเหตุที่สาวน้ำตาลไม่เข้าร่วมเป็นเพราะว่าน้ำตาลเธอติดงานที่ต่างประเทศ นอกจากนี้หลายคนยังคาดเดาว่าหรือจริงๆแล้วน้ำตาลเธอไม่ได้เป็นนักแสดงทางสถานี แต่เป็นนักแสดงของทางพี่หน่องอรุโนชา อย่างไรก็ตามต้องมารอฟังจากปากของน้ำตาลเองจะดีกว่าค่ะ